ว้าว ตั้งแต่มาสวนรุ่งสว่างตี้จันทบุรีก็บ่ได้จ่อมเบ็ดเมินเลย วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีตี้สวนมีบ่อตวย ก็ขอมาตี๋เหยื่อป๋อมอีกสักหน้อยเต๊อะ ต้องขอบคุณคันเบ็ดรอกแล้วก็อุปกรณ์ตี๋เหยื่อป๋อมจากบริษัท Bonus 56 Tackle ตวยนะเจ้า พอทดสอบคันเบ็ดเช็คอุปกรณ์เรียบร้อย ก็ตี๋เหยื่อป๋อมลงบ่อเลยเจ้า ตอนแรกก็ยังดักปิ้งอยู่เลย ไก่ก็ขว้างเหยื่อป๋อมลงไปเรื่อยๆ ขว้างไปเรียบร้อยแล้วก็หมุนๆๆ ปิ๊กมา ม่วนดีเจ้า วันนี้ไก่มาฝึกบ่ดาย บ่ได้คิดว่าจะได้ป๋า ก็เลยตี๋ไปเรื่อยๆ ตอนนี้เริ่มแลงแล้ว ไก่ย้ายมาแหมฝั่งนึ่งของบ่อ แต่ก็ปอมีป๋าออกอยู่นะเจ้า ไก่ก็เลยคิดว่า เออ น่าจะมีป๋ามากิ๋นเบ็ดพ่อง แหมสักกำมีแต๊เจ้า ไก่เข้าใจ๋สะวืดเบ็ดแล้วก็หมุนๆๆ เลย ป๋าตั๋วนี้สู้เบ็ดดีขนาดเจ้า พอไก่หมุนๆๆ แล้วยกขึ้นมา ปรากฏว่าเป๋นป๋ากระสูบ ป๋ากระสูบจะเป๋นป๋ากิ๋นเนื้อเจ้า แต่ว่าต้องเอาลาบเต้าอั้นนะ เพราะว่าก้างนัก ตั๋วก็บ่ใจ้น้อยๆ นะเจ้า จัดใหญ่ แต่ว่าได้ตั๋วเดียว เดี๋ยวจะต้องหีบไปคัดทุเรียนต่อ ไก่ก็เลยปล่อยไปเหีย เดี๋ยวไว้มีเวลามาตี๋เหยื่อป๋อมแหมเจ้า ม่วนดี